วันนี้ผมจะไปแห่เทียนเข้าพรรษานะครับนี่ซอยจุซอยจุ คุยน้ำจิ้มแล้วก็
กูเอ็ดกินเครื่องนึงเอามาพี่เครื่องนึง
ตัวสายบุญนะฮะเสื้ออบตนางัวนี่นายแบบ
นอกเหนือมี
นี่นะครับกำนันตำบลนางัวฮะ เนี่ยเป็นนายกอบตก็ไม่ใช่ง่ายนะครับก็ออกมาพบประชาชนด้วยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับผม วันนี้ผมจะไปแห่เทียนเข้าพรรษานะครับนี่ที่อบตนางัวอำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับเรามีกิจกรรมการแห่เทียนเข้าพรรษานะครับนี่นะฮะ ตอนนี้กินข้าวเช้ากันก่อนนะฮะเวลาตอนนี้อยู่ที่เก้าโมงตรงนะครับกำลังจะออกไปที่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับเพื่อไปแห่เทียนเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้มาถวายจตุปัจจัยนะครับร่วมสมทบบุญกันแล้วก็นำเงินทั้งหมดเข้าวัดนะครับผม มากินข้าวกันครับมากินข้าวกันครับ ข้าวเช้าครับก่อนออกไปนะฮะ แมน ซอยจุซอยจุ พลาดไ่ได้เลยนะ แซ่บบ่ ซอยจุ เนื้อสดๆนะครับ ผมเลิกกินเหล้าแล้วครับ เลิกเลยครับ ครับ เลิกซื้อเลยครับ เนื้อสดๆนะฮะนี่เนื้อสดๆนะครับ นี่ ห่อผักครับ นี่เนื้อสดๆเลยนะครับ เนื้อมือเสาเนี่ย ว้า สดๆเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่กินแบบนี้นะครับกินห่อผักนี่อร่อยเลย นี่เลยนะคุยน้ำจิ้มแล้วก็
กูเอ็ดกินเครื่องนึงเอามาพี่เครื่องนึง
โคตรอร่อยเลย หวาน กระดูก ต้มเปื่อยต้มเปื่อย นี่นะฮะกำนันตำบลนางัวนะครับอิทธิกรชัยบุวงศ์ท่านรองนายกทัศนวงศ์งามนะฮะ กิจกรรมใหญ่ๆนี่นะครับ ครับทั้งตำบลนะสิบเอ็ดหมู่บ้านทั้งตำบลเลยทั้งหมด ไม่มีแยกว่าหมู่ไหนหมู่ไหนนะครับไปทุกหมู่ถวายเทียนทุกหมู่นะครับเนาะ ประมาณสี่โมงเย็นเราจะถวายเทียนนะฮะถวายเทียนให้กับแต่ละวัดทุกวัดเลยนะทำที่วัดเดียวให้ทุกวัด ทุกวัดเขาจะส่งตัวแทนมานะครับ ไปดูตอนแห่ ตัวสายบุญนะฮะเสื้ออบตนางัวนี่นายแบบ นาต้านะครับวุฒิชัยไพรใหม่นะครับ แล้วก็ทุกคนเลยเสื้อสายบุญกันนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าร่วมขบวนแล้วนะครับ เพลงนี้ก็อาจจะมีลิขสิทธิ์บ้างนะครับ เดินเข้าไปขบวนกันฮะ นี่ถือขันบริจาคแล้วนะครับคุณครูแป๋วครูแป๋ว
โอ้ผมมีโซเฟอร์ก็เนาะมาขับรถให้แน่เนี่ย
แห่ต้นนะฮะรับเงินร่วมบริจาคนะครับ ให้ชาวบ้านเขาได้ร่วมบริจาคก่อนที่จะไปที่วัดนะฮะตอนเย็นโน่นขบวนแห่อยู่นู่นนะครับขบวนแห่อยู่นู่น
บางเทือนอกเหนือเมีย ที่บ่ได้เอาใจมันดอกตาเขา โชคกับผัวของเธอเด้อลาโอ้โหที่ว่าไปหาลูกเมียสัก ผู้ชายกินเหล้าค่อยเที่ยวถือเป็นธรรมดาเครียดจะผมเด้อลาเป็นยังมากับผัวเจ้าคือ
นี่ตากล้องอีกคนหนึ่งนะฮะ
ทีนี้วัดมาลัยบ้านนางัวเหนือนะครับหมู่หนึ่งนะครับ
น้องแมนครับตากล้องอีกคนหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นเจ้าภาพนะครับ
<laughs> ชนกันแล้ว
ซึ่ง
<laughs> เสียงหัว เอ๊ เสมอจูมากครับ สมาชิกสภาอบตนางัวหมู่ที่สามฮะลำสวยมาก
ในครั้งนี้นะ
ปักแล้วชาวบ้านเขาก็มาร่วมกันทำบุญแล้วก็ปัก
ซึ่งจากปีนี้ก็วัดมาลัยเป็นเจ้าภาพนะครับ
นะครับปักต้นเงินนี่นะครับ นี่ท่านนายกอบตก็มาร่วมเดินนะฮะเดินนะครับไม่ได้ไม่ได้นั่งรถนะเดินนะครับ
อ๋อตอนนี้ก็ มี ท่าน
นี่นะฮะโครงการดีๆอย่างนี้ก็ที่อบตนางัวก็ทำกันเป็นประจำทุกปีนะครับ นี่นายกอบตนะ
ขออนุญาตนะครับขอให้รถประชาสัมพันธ์ออกหน้าก่อนครับมันใกล้รถเครื่องเสียงเบิร์ดมันเสียงรถนะครับ
นายกอบตนะ นายกสนานอุดมกันนะฮะก็ มาร่วมดู ชาวบ้านด้วยนะมีค่าเรากับว่าเดินออกพบปะชาวบ้านด้วยนะครับ
เดี๋ยวรถประชาสัมพันธ์ที่ออก ออก
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวรถเทียนเบรกก่อนครับ เดี๋ยวให้รถประชาสัมพันธ์เดินหน้าที่ก่อนเสียงมันจะโคตรดัง
นี่เห็นว่า สนิทชิดเชื้อนะครับสนิทสนมกับชาวบ้านนะฮะ
มันดังกว่าคือเพิ่นในมันน้อย
เราทำงานกับชาวบ้านนะครับ ลงในพื้นที่ฮะ
ห้านะครับ
นี่นะครับกำนันตำบลนางัวฮะ
ก็ได้ มีการพิธีหล่อเทียนพรรษาขึ้นนะครับ แล้วก็
นี่
จะได้มาแห่ขึ้นในวันที่ยี่สิบเจ็ดคือมื้อนี้นะครับ
หามาสนับสนุนช่วยกันครับทั้งตำบลนะวันนี้
ซึ่งก็จะได้แห่อ้อมทั้งบริเวณ ทั้งทั่วตำบลของเฮาเนี่ยแหละครับ ทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ
นะครับรองนายกรองสภานะครับ
ซึ่งปีนี้วัดมาลัยนางัวเหนือนะครับ
นี่เลย
หมู่หนึ่งนะครับเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับ
<laughs> พี่นายกตามมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปพบปะประชาชนนะด้วยเลยนะครับ
ได้ทอดถวายอยู่วัดมาลัย
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะทึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา
มันไม่ใช่แค่การเดินแห่บุญนะครับแต่เป็นเรื่องของการเยี่ยมชมพื้นที่นะครับการเยี่ยมชมคนในหมู่บ้านด้วยนะครับ เยี่ยมดูแลแล้วท่านนายกก็ออกมาหามาไหว้ มากราบผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ เนี่ย เห็นเปล่า สืบสานวัฒนธรรมด้วยนะครับแล้วก็นี่ได้ออกมาดูชาวบ้านด้วยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเป็นนายกอบตก็ไม่ใช่ง่ายนะครับก็ออกมาพบประชาชนด้วยนะฮะ โน่นด้านโน้นท่านรองสุทธีนาราชนะครับ รองประธานสภาอบตนางัวก็นี่เจ้าของพื้นที่นะครับก็มาดูมาหานะฮะ
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
รดน้ำรดน้ำ
ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร
รดน้ำรดน้ำ
นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลาย
นี่รถบริการน้ำนะครับ
แต่ มันปวดที่ใจ
กองการศึกษาอบตนางัวนะ
จะทำ
โอ้ ได้น้อง ละเอ้ยน้องสาวคนไทยแน่สู้ไว้แน่สู้ไว้แนวสู้ไว้แน่สู้ไว้เฮ็ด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 
หัวใจ หา มอง โลก ลอย บอก ใจลงลอยว่าเท คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด ฮอดผู้บ่าว จากฝันวันวานคนไทย ยามกินมากสักพอเดือใด
รถแห่เอกมิวสิกนะ นี่ ช่างเอกนะ ไปแล้วครับ ตัวดึงครับตัวดึงนะ ดึงครับตัวดึงดึงขึ้นแล้วครับเอกมิวสิกนะติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับเบอร์นี้เลยอนุสรณ์มิวสิกช่างเอกนะฮะ นี่นะครับนี่เลย โอ้โห บนรถนู่นบนรถนู่น
ติดตามผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันค่ะ
น่าจะเ
พอเจ้าดอกจะบานพอถึงปลายการก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกก็หอยถ้าถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดน คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามเป็นบ้านเป็นไร ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง
ทางอบตของเราปีนี้นะครับท่านก็ได้จัดงานยิ่งใหญ่นะครับ ก็ได้ ว่าจ้างนางรำมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจำนวนสองร้อยชีวิตนะครับ วันนี้
นะครับ อาการเริ่มออก นี่นะ เอโซดามะนาวครับ อร่อย อร่อย อร่อย
กับพันยาลูก น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักเพราะว่ามันเกินเป็นไป หากที่ ที่รักก็กลัวน้อยใจ
ทีนี้ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่างเวียงว่างงานกันร่วมลงมาสนุกสนานนำกันนะพี่น้องนะ ร่วมมาสนุกสนานนำกันนะครับ
สวัสดีครับผม Mr.Angyee
โอ้กินข้าวกินข้าว
อ่าอ่าบอนะ
ได้แต่ห้องเนี่ย
บอ
กินข้าวนะครับ เวลามางานบุญนี้เขาก็จะกินข้าวร่วมกันดูนู่นเต็มเลยชุดขาวเพียบเลย
อ่า อืมโอ้
ชุดขาวเพียบเลย
เยอะเลย อ่า
กินข้าวกันนะ วัดมาลัยเหนือนะครับ บ้านนางัวเหนือ ตอนนี้เราจะกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปที่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่สิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเก้ากินข้าวกันครับนะครับ
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปหน้าวัดนะครับ หลังจากตรงไปหน้าวัดแล้วเราก็เลี้ยว
ครับในวันที่แห่เทียนเข้าพรรษานี้นะครับ พวกเราก็มีภารกิจที่ต้องเข้าไปที่สำนักงานด่วนนะครับ คือยกขบวนข้าราชการทั้งหมดเข้าไปเลยนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายตอนที่ถวายเทียนพรรษานะครับ อ๋อเสียดายอยู่นะฮะ แต่ว่าก็เป็นการร่วมขบวนแห่ที่มีความสุขและก็สนุกสนานอีกปีหนึ่งนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลนางัวนะฮะ ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม